วันนี้มาเที่ยวภูทับเบิกนะครับผม ตอนนี้กำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ ร้านลุงอะไรลุง จำไม่ได้ครับผม ดูหมอกครับ หมอกกำลังหลั่งไหลมา
การเล่นวิว
อยู่ การ์เด้นวิวครับผม ดูครับดูหมอก พี่น้องเอ๋ยเห็นหมอกไหม ดูหมอกครับผมโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยครับ
พวกบอลไม่มาแล้ว
อ่า
หนาวจ่อยๆครับพี่น้อง
ตั้งไหนไป
หนาวคักเลย เพราะบรรหนาหนาวหวานเฮาโลด บรรยากาศยามขึ้นก็ดีครับผม
บรรยากาศของคนยุ่งสีว่าปีภาษาได้น้อง
สุดยอดเลยครับ
คือหน้าหนาวเนี่ยบ่ต้องบ่หาเลย มันหนังสีไว้เออ
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันหน้าหนาวมันสิบรรยากาศที่ยังย่างเว้นนะ
ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างเห็นที่พักไหมครับผมพี่น้องครับ
มันดีเลยล่ะ หนังย่างเว้นน่ะ
เห็นที่พักไหม
ย่างขึ้นนี่คือ
ที่พักพูนที่พัก
พวกเขามาตั้งแต่เดือนธันวาว่า
นู่นครับนู่นที่พักข้างบนครับผม
เขาว่า อยู่กันเลย
มันวิวมันสุดยอดเลยครับ ใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้นะครับผมที่ภูทับเบิกครับผม
แล้ว ว่าบรรยากาศย่างสิล่ะถ้าหนาฝนเนี่ยนะมัน
สุดอีหลีครับ
งาม
บรรยากาศนั่งกินเหล้ากับหมอนั่งเฮ็ดงานกับหมอ พักผ่อนก็ดีครับผม ขาดแต่ว่ามื้อนี้ บ่มีคนมาเคียงข้างนำนี่แหละครับผม มาบ่ได้มาแบบโสดครับผมคันมาแบบว่ามีสาวๆมาเคียงข้างมาคือสุดยอดเลยครับ
ไอ้ปิงมันจะมายังก่อนหมาสิมาครับอะไรเนี่ย น้องปิง
โสดครับผมเสี่ยโสดอยู่ครับตอนนี้ ผู้ใดอัน ที่โสดยังทันได้มีแฟนก็ว่างอ่ะ ถ้ากรอกใบสมัครได้นะครับอยู่ด้านล่างนะครับผมใบสมัครครับผม มื้อนี้ก็มาเที่ยวมื้อที่สองนะครับ คืนที่สอง มื้อคืนก็มาแล้วนอนอีกฝั่งหนึ่งครับผม วันนี้เป็นมื้อที่สองครับมื้อเช้ากลับครับผมขึ้น
มีอาทิตย์หนึงล่ะ
มาสองคืนครับ2 วัน 2 คืน
พออยู่ห้องเป็นมือเข้าปาก
อ๋อไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วไปแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ไปแล้วพี่โรงเรียนเขาหยุด
แดดก็แดดบ่แห้งครับ แดดมาปุ๊บแดดมาแป๊บเดียวก็หนาวคือเก่า เราแต่ว่าหมอกนี่หมอกมีเต็มตลอดเลยครับ หมอกนี่โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยถึงเลยพี่น้อง มือไปจับมาสิเป็นก้อนโคโลเลียกินได้เลยเพียงน้ำนี่แหละ
แต่ว่ามันมีนี่
บันเด้
มันบ่ได้ไปตรงนั้นเลยเพราะว่า
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง
อยู่หันเขาอยู่เบิดพวก
มันวิวมันทิวทัศน์มันสุดยอดอีหลีเลยพี่น้องมึง สูงคักสูงแน่
เย็น
เอ้ย ครั้งหนึ่งในชีวิตนี่ผู้ใดบ่มานี่ถือว่าเสียใจบักคักเลยวันเถาะเว้าซื่อซะ อีหลี ผมอยากพาพ่อพาแม่มาอยู่เดะแห่ง เพิ่นอาจจะบ่เคยมาดอกแต่ว่า ย้านเพิ่นเมารถนะครับผมผู้เฒ่าเนาะครับ เพิ่นแฮ่งบ่อยากไปไสมาไสเพิ่นอยากอยู่แต่บ้านเนาะพี่น้อง เบิ่งม้วนที่พักเป็นวิวเป็นหยังยามมื้อแลงตกยามมื้อแลงมาเนาะ วิวดีๆนั่งกินหมูกระทะเย็นๆพอปาน เดือน สิงเอ้ยพอปานเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาครับผม คือหน้าหนาวหมดซุหม้องครับผม
เนี่ยแฟนคลับตัวนะ แฟนคลับ
สำหรับมื้อนี้ก็
เด้
ลาไปก่อนนะครับผม นี่ก็อัปเดตความเคลื่อนไหวให้เบิ่งครับผม FC ครับผม สวัสดีครับ